สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูหนุ่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในรายวิชาเคมีหนึ่งใน อี พี ที่สิบนะครับ หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับในบทที่สองแล้วนะ อี พี ที่สิบ ก็จะเป็นเรื่องของธาตุกัมมันตรังสีนะครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเรื่องของธาตุกัมมันตรังสีกันก่อนนะครับ ว่าธาตุกัมมันตรังสีหมายถึงอะไรนะครับ จริงๆแล้วครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเคยผ่านหูผ่านตาคุ้นหูมาบ้างแล้วแหละกับคำว่าธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยเอาความหมายในเชิงวิชาการก่อนเนาะ ธาตุกัมมันตรังสีนะครับหมายถึงธาตุที่มีนิวเคลียสไม่เสถียร จำคำว่านิวเคลียสได้ไหมนิวเคลียสคือจุดศูนย์กลางของอะตอมก็คือเหมือนหัวใจของมันนะมันไม่เสถียรเหมือนแบบเหมือนคนเป็นโรคหัวใจประมาณนี้นะฮะป่วยอยู่นะครับทำให้ต้องมีการปลดปล่อยอนุภาคบางอย่างออกมาในรูปแบบของรังสีเพื่อทำให้ตัวเองมีความเสถียรเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือธาตุกัมมันตรังสีจริงๆแล้วเนี่ยสัญลักษณ์นี้เราจะเคยเห็นอาจจะในหนังในภาพยนตร์หรือว่า ตามสถานที่ต่างๆนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ radioactive ก็คือสัญลักษณ์เตือนว่าบริเวณนี้เนี่ยมีสารกัมมันตรังสีอย่าเข้าใกล้นะอาจจะโดนรังสีของมันได้นะครับ ลักษณะก็คือธาตุตัวหนึ่งเมื่อมันเป็นกัมมันตรังสีเนี่ยมันก็จะปล่อยอะไรต่างๆออกมาจากตัวเองมากมายเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีความเสถียรมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาในเรื่องของธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เชิงลึกนะครับเป็นวิทยาศาสตร์ขั้นสูงดังนั้นสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในระดับของม สี่ ก็จะเป็นเบสิกพื้นฐานให้นักเรียนพอรู้จักก่อนว่าธาตุกัมมันตรังสีมันคืออะไรนะครับมันมีโทษหรือมีประโยชน์อย่างไรเราควรจะทำอย่างไรเมื่ออยู่ใกล้มันแต่จริงๆครูจะบอกว่าไม่ไม่ต้องคิดหรอกฮะว่าจะทำยังไงเมื่ออยู่ใกล้มันอย่าไปอยู่ใกล้มันนั่นคือดีที่สุดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้อันดับแรกเราต้องมารู้จักก่อนว่าคำว่าธาตุกัมมันตรังสีที่มันปลดปล่อยรังสีเนี่ยรังสีที่มันปลดปล่อยมันมีรังสีอะไรบ้างที่ปลดปล่อยได้นะครับ จริงๆแล้วรังสีหลักๆที่ควรจะต้องรู้จักนะครับก็เชื่อว่านักเรียนหลายคนรู้จักอยู่แล้วนะฮะก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกนะครับเช่น รังสีอัลฟา คุ้นๆไหมอัลฟาอัลฟาอยู่ในการทดลองของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเคมีนั่นก็คือรัตเทอร์ฟอร์ดนะฮะยิงรังสีอัลฟาใส่ไปในแผ่นทองคำเนาะรังสีอัลฟาเนี่ยมีสัญลักษณ์ของรังสีก็คือเป็นคล้ายๆกับตัว A นะฮะ นะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์ด้วย สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือบอกว่ารังสีตัวนั้นเนี่ยมันมีเลขมวลเลขอะตอมเท่าไหร่เพราะคำว่ารังสีเนี่ยเวลามันปล่อยออกไปเนี่ยมันจะมีโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนหลุดออกไปพร้อมๆกันหลายๆตัวนะดังนั้นรังสีอัลฟาเนี่ยเขาก็มีสัญลักษณ์เปรียบเสมือนเป็นฮีเลียมสี่สิบสองนะครับประมาณนี้นะต่อไปรังสีบีตาหรือเบต้าแล้วแต่จะเรียกนะฮะก็มีสัญลักษณ์รังสีคล้ายๆตัว B นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์เป็น อี ศูนย์ ลบ หนึ่ง ตัวนี้ลองดูไว้คร่าวๆก่อน นะครับลองดูคร่าวๆก่อนว่าลองจำก่อนว่าเอ๊ะสัญลักษณ์แต่ละตัวมันเป็นอย่างไรมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรครูจะเน้นแค่ไม่กี่ตัวนะจริงๆรังสีในโลกของเราเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับต่อไปตัวนี้ครับอ้าวใครเป็นแฟนคลับ The Hulk นะครับ The Hulk ตัวเขียวๆรังสีแกมมานะรังสีแกมมาก็สัญลักษณ์มองมองด้วยตาคล้ายๆกับตัว Y ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ตัวหนังสือในภาษาอังกฤษนะครับไม่ใช่ตัวอักษรอัลฟาเบตภาษาอังกฤษนะมันเป็นตัวอักษรโบราณนะครับภาษาอะไรไม่แน่ใจช่างมันแต่ว่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้รังสีแกมมาเนี่ยเขาไม่มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์เพราะว่ารังสีแกมมาเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนพลังงานความร้อนอย่างเดียวนะครับเป็นก้อนพลังงานเฉยๆก็เลยไม่มีอนุภาคใดๆนะครับรวมทั้งรังสีโพซิตอนนะฮะโพซิตอนก็เป็น B บวกนะครับจะตรงข้ามกับบีตาเห็นไหมก็จะมีรังสีนิวตรอนโปรตอนดิวเทอรอนพวกนี้เป็นรังสีที่สามารถปลดปล่อยออกมาจากธาตุได้นะครับทีนี้ไอการรู้จักรังสีเนี่ย มันรู้จัก ไปทำไม นะครับจริงๆแล้วการรู้จักรังสีเนี่ยเป็นประโยชน์นะถ้าหากว่าเราเข้าใจเรื่องของ ธาตุกัมมันตรังสีดีๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ถ้าหากว่าเรามีธาตุอยู่ตัวหนึ่งนะมีธาตุอยู่ตัวหนึ่งแล้วเราอยากทำให้ธาตุตัวนี้มันกลายเป็นธาตุใหม่ เราก็ต้องยิงรังสีอัดเข้าไปเพื่อให้มันรับรังสีแล้วแบบเหมือนมันแปลงร่างได้ เออมันมีวิธีคำนวณนะลูกถ้าหนูอยากทำให้ธาตุโซเดียมกลายเป็นธาตุตัวอื่นหนูยิงรังสีเข้าไป หรือถ้าหากว่าหนูมีธาตุรูบิเดียมแล้วมันปล่อยรังสีนี้ออกมามันจะกลายเป็นตัวอะไรตรงนี้ต้องต้องถือว่าเป็นเป็นศาสตร์ในวิชาเคมีขั้นสูงที่อาจจะเกี่ยวกับการ เปลี่ยนชนิดของธาตุหรือการแปลงร่างธาตุออกไปให้มันกลายเป็นตัวอื่นๆนะครับเพราะครูเคยบอกแล้วไงว่า ธาตุในโลกของเราเนี่ยมีทั้งธาตุที่เกิดขึ้นเองมีทั้งธาตุที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือสังเคราะห์ขึ้นการที่มนุษย์จะสร้างธาตุขึ้นใหม่ก็คือใช้จากเรื่องของอ่ากัมมันตรังสีนี่แหละนะครับเป็นตัวเกี่ยวข้องในการสร้างธาตุขึ้นมานะครับอ่าตรงนี้ก็คร่าวๆคร่าวๆแต่เดี๋ยวจะให้ดูแบบฝึกหัดสักนิดหนึ่งว่า ถ้าเกี่ยวกับรังสีเนี่ยมันจะมีโจทย์ประมาณไหน นะครับยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะ ครูมีธาตุทอเรียมนะทอเรียมหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเนาะทอเรียม เลขมวลสองร้อยสามสิบสองนะครับสลายตัวจนได้ธาตุเรเดียมเลขมวลสองร้อยยี่สิบแปดเอ๊ะธาตุทอเรียมอยู่ตรงไหนนะพาไปดูตารางธาตุก่อนนะนี่ครับ เห็นไหมฮะ ที เอช ทอเรียมนะฮะทอเรียมเป็นกลุ่มธาตุที่อยู่ในธาตุอ่า Actinide Series นะครับก็คือแยกออกมา จาก จากตัวของ transition นะนี่ทอเรียมตัวนี้นะ ทีนี้โจทย์บอกว่า ธาตุของเราเนี่ยคือเริ่มต้นเป็นธาตุทอเรียมนะฮะก็คือ ที เอช ทอเรียม มีเลขมวล สองร้อยสามสิบสอง เมื่อกี้ที่ครูเปิดมีเลขอะตอม เก้าสิบ เขาบอกว่าสลายตัวจนได้ธาตุเรเดียม หรือพูดง่ายๆคือทอเรียมมันเปลี่ยนร่างเป็นเรเดียม นะเปลี่ยนร่างเป็นเรเดียม เรเดียมก็คือ อาร์ เอ เรเดียม เลขมวล สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ เลขอะตอมของเรเดียมเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปด แบบนี้ โจทย์มาแบบนี้เขาอยากรู้ว่าจากทอเรียมกลายเป็นเรเดียมเนี่ย มันเกิดการปล่อยรังสีอะไรออกมา วิธีคิดง่ายๆลูก หนูก็ดูตอนแรกฮะ ทอเรียมมีเลขมวล สองร้อยสามสิบสอง ตอนสุดท้ายเนี่ยมันเหลือ สองร้อยยี่สิบแปด แปลว่าสิ่งที่มันหลุดออกมา อ่า บวกหมายถึงตัวที่มันอยู่ด้วยกันหลุดออกมานะ สิ่งที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันต้องมีเลขมวลอยู่สี่ หนูเข้าใจไหมครับว่าทอเรียมตัวนี้เนี่ยมันมีรังสีอยู่ในตัวเอง แล้วมันก็ปล่อยรังสีออกมา พอปล่อยรังสีเสร็จปั๊บ ทอเรียมก็เลยเปลี่ยนร่างเป็นเรเดียม นั้นเราต้องมาคิดว่าไอ้ตัวที่มันหลุดออกมาคืออะไร นะครับ นั้นเริ่มต้น สองร้อยสามสิบสอง สุดท้ายเหลือ สองร้อยยี่สิบแปด แปลว่ามันหลุดออกมาสี่ ใช่ไหมฮะ เลขอะตอมก็เช่นเดียวกัน เริ่มต้นมี เก้าสิบ สุดท้ายเหลือ แปดสิบแปด แปลว่ามันหลุดออกมาสอง เออ สัญลักษณ์อะไรนะ ในหน้าตารางเมื่อกี้ที่ครูเปิดให้ดูว่ามีเลขมวลสี่ เลขอะตอมสอง มันก็คือ ฮีเลียม หรือฮีเลียมมันคือรังสี แอลฟา นั่นเอง ดังนั้นแปลว่าการที่ธาตุทอเรียมจะกลายเป็นธาตุเรเดียมได้ต้องปล่อยรังสีแอลฟาออกมานะครับ อ่า เห็นไหม เรา เราสามารถแปลงร่างธาตุได้ นะครับ หรือไปดูข้อสองบ้าง นะครับ ธาตุเบริเลียม เลขมวลเก้านะฮะ บี อี เบริเลียม เลขมวลเก้า เลขอะตอมสี่นะครับ ถ้าใครจำได้นะ สลายตัวจนกลายเป็นธาตุโบรอน ก็คือมีเลขมวลเก้าเหมือนเดิม แต่โบรอนเนี่ยมันมีเลขอะตอมอยู่ห้าใช่ไหม เลขอะตอมอยู่ห้า นักเรียนก็ต้องมาคิดครับว่า สิ่งที่ มันหลุดออกมาจากเบริเลียมแล้วกลายเป็นโบรอนเนี่ย มันมีสัญลักษณ์นิวเคลียร์เป็นยังไง วิธีคิดง่ายๆครับ ข้างบนเป็นเก้า เป็นเก้าเหมือนเดิม แปลว่าเลขมวลเนี่ยไม่มีอะไรหลุดออกมา ถูกไหม ส่วนข้างล่างจากสี่กลายเป็นห้า เอ๊ะ นักเรียนสังเกตนะครับ เวลาคิดเนี่ย อย่างทอเรียมเนี่ย ปล่อยแอลฟาออกมา ถ้าหากว่าเราเอาแอลฟารวมร่างกับเรเดียม มันจะกลายเป็นตัวเดิม เห็นไหมเนี่ย รวมฝั่งนี้รวมกัน มันจะกลายเป็นตัวเนี้ยนะ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าเรากำลังเขียน สมการ รังสี นะครับ สมการรังสีอยู่ นั้นหนูก็ต้องคิดเหมือนกัน อะไรที่เอามารวมกับโบรอน แล้วจะกลับคืนเป็นเบริเลียมได้ นะ อะไรรวมกับห้าแล้วจะกลายเป็นสี่ ข้างล่างก็ต้องเป็นลบหนึ่งไงครับ เพราะว่าห้ารวมกับลบหนึ่งจะกลับไปเป็นสี่เหมือนเดิม แล้วสัญลักษณ์อะไรที่มีศูนย์กับลบหนึ่ง มันก็คือ e ศูนย์ลบหนึ่ง หรือมันคือรังสี บีตา ตัว B นั่นเอง นะครับอ่าเห็นไหมอันนี้ก็เป็นการคำนวณว่าธาตุจะเปลี่ยนชนิดมันต้องปล่อยรังสีอะไรออกมานะครับหรือบางครั้งก็ไม่ได้ปล่อยรังสีนะฮะบางครั้งรังสีเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกยิงเข้าไป แบบตั้งใจยิงใส่เข้าไปเลยเห็นธาตุชนิดนึงอยู่อยากเปลี่ยนร่างมันยิงรังสีใส่เข้าไปได้เลยนะครับจากตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ลองดูนะ ธาตุแมกนีเซียมเลขมวลยี่สิบสี่ครับ เลขมวลยี่สิบสี่อ่าเลขอะตอมสิบสองนะถูกยิงด้วยรังสีแอลฟาถูกยิงแปลว่ามัน รวมร่างกับรังสีแอลฟานะฮะก็คือบวกเข้าไปเลยรังสีแอลฟาก็คือฮีเลียมนะครับนะย้อนไปดูหน้าตารางเมื่อกี้นะครับ เกิดเป็นธาตุใหม่ธาตุใหม่นี่คือธาตุอะไรหนูก็แค่เอาเลขมารวมกันไงลูกข้างบนยี่สิบสี่บวกสี่ได้ยี่สิบแปด ข้างล่าง สิบสองบวกสอง เป็นเท่าไหร่ครับสิบสี่ โจทย์ถามว่าธาตุที่เกิดนะคือธาตุอะไรใช่ไหมเวลาเราจะดูธาตุที่ธาตุเกิดเนี่ยอ่าเวลาเราจะดูว่ามันคือธาตุอะไรเราไม่สนใจเลขมวลนะครับเราสนใจแต่เลขอะตอม สิบสี่มีใครตอบได้บ้างว่ามันคือธาตุอะไรนะ เอส ไอ ซิลิคอนครับ อ่าเห็นไหม อีกสักข้อหนึ่งอีกสักข้อหนึ่ง ธาตุคาร์บอนครับ ธาตุคาร์บอนโจทย์บอกว่าธาตุคาร์บอนที่มีพลังงานสูงมีพลังงานเยอะมากกลายเป็นธาตุคาร์บอนที่มี พลังงานในสภาวะปกติ เมื่อกี้ครูพูดแล้วนะครับ จากคาร์บอนที่มีพลังงานสูงนะใส่เครื่องหมายดอกจันหมายถึงพลังงานสูง กลายเป็นคาร์บอนปกติ เลขมวลเลขอะตอมไม่เปลี่ยนแบบนี้แปลว่ามันปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมาก็คือแกมมาเป็นแค่พลังงานความร้อน นะครับอ่ะจากตัวอย่างสี่ข้อที่ครูให้ดูเนี่ยครูต้องการจะสื่อให้นักเรียนเห็นว่ากลุ่มของธาตุที่เป็นธาตุกัมมันตรังสี ที่มันสามารถปล่อยรังสีออกหรือรับรังสีเข้า มันจะไม่คงที่ ตัวมันอาจจะกลายเป็นตัวอื่น หรือตัวอื่นอาจจะกลายเป็นตัวอื่นต่อไปอีก หนูนึกออกไหมงั้นวิดีโอคลิปที่แล้วของครูที่ครูพูดถึงแฟรนเซียมที่ลงน้ำแล้วระเบิดแล้วเขาไม่สามารถหาแฟรนเซียมมาให้เราดูได้เหตุผลเพราะว่าหนึ่งถ้าเข้าใกล้แฟรนเซียมปั๊บแฟรนเซียมจะปล่อยรังสีออกมาถ้าเรารับรังสีเข้าไปเราก็เป็นอันตรายอาจจะถึงชีวิตได้นะครับแล้วนอกจากนี้พอแฟรนเซียมมันปล่อยรังสีแล้วอะตอนแรกมันเคยเป็นแฟรนเซียมพอปล่อยรังสีปั๊บมันอาจจะกลายเป็นตัวอื่นเหมือนแบบมันเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆเราก็ไปจับมันมาไม่ได้นะตามตัวอย่างที่ครูให้ดูตรงนี้นะครับว่าธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยมีความพิเศษ นะก็คือมันสามารถเปลี่ยนร่างตัวเองได้ด้วย นะครับนอกจากนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้จักเกี่ยวกับธาตุกัมมันตรังสีนั่นก็คือ ค่าครึ่งชีวิตครับทุกคน ค่าครึ่งชีวิตคืออะไรนะครับ ค่าครึ่งชีวิตคืออะไร มันมันแปลเป็นไทยแล้วคำมันดูแปลกๆเนาะ จริงๆภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า half life นะฮะ half ที่แปลว่าครึ่งนะครับ life ที่แปลว่าชีวิตก็คือครึ่งก็แปลตรงตัวเนาะครึ่งชีวิตนะครับ ค่าครึ่งชีวิตหมายถึงระยะเวลาที่ธาตุกัมมันตรังสีสลายตัวจนเหลือเพียงครึ่งเดียวของน้ำหนักเดิม ยกตัวอย่าง สมมติว่าครูมีธาตุฟรานเซียมแล้วกัน แฟรนเซียมเป็นกัมมันตรังสี สมมติว่าครูไปขุดเจอแฟรนเซียม หนึ่งกิโลกรัม ครูไปขุดมาจากดินเลยนะ เจอแฟรนเซียมหนึ่งกิโลกรัมก้อนใหญ่มาก จากนั้นครูก็ถือกลับบ้าน ถือกลับบ้าน เวลาผ่านไป เวลาผ่านไป ยี่สิบสอง นาทีนะ ครูก็ถือแฟรนเซียมขุดมาแล้วก็เดินกลับบ้าน ปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมแฟรนเซียมในมือครูมันเบาลงนะฮะ เวลา ยี่สิบสอง นาทีนะครับ เป็นค่าครึ่งชีวิตของแฟรนเซียม หมายความว่าทุกๆ ยี่สิบสอง นาที แฟรนเซียมจะน้ำหนักหายไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง นั้นนักเรียนนึกภาพครับ ถ้าครูเข้าป่า สมมติครูเข้าป่า ครูไปขุดเจอแฟรนเซียมมาก้อนหนึ่ง หนึ่งกิโล ใช่ไหม แล้วแฟรนเซียมเนี่ยมันจะสลายตัวทุกๆ ยี่สิบสอง นาที ครูก็ขนแฟรนเซียมกลับบ้าน ผ่านไป ยี่สิบสอง นาที จาก หนึ่งกิโล เหลือครึ่งกิโล ผ่านไปอีก ยี่สิบสอง นาที แฟรนเซียมก็จะเหลือ ศูนย์จุดสองห้า กิโล ก็คือสลายตัวไปครึ่งหนึ่งเห็นไหม สลายตัวไปครึ่งหนึ่ง กว่าเราจะถึงบ้านครับ แฟรนเซียมเราจะเหลือเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ อันนี้คือคุณสมบัติของสารกัมมันตรังสีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะสลายตัวตลอดเวลานะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย เอาถ้าเอาในความเป็นจริงไม่ต้องนึกหรอกครับว่าเราจะถึงบ้านแล้วจะเหลือแฟรนเซียมเท่าไหร่ เราจะมีชีวิตกลับบ้านหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราถือเอาไว้เนี่ยมันก็ปล่อยรังสีใส่เราตลอดเวลานะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วเรื่องของการปล่อยรังสีเนี่ยมันกลับว่าเป็นประโยชน์นะฮะ มันกลับกลายเป็นว่ามีประโยชน์นะครับ มนุษย์ก็เลยพยายามที่จะศึกษาวิธีการในการคำนวณหาค่าครึ่งชีวิตของมันว่าธาตุกอไก่เนี่ยสลายตัวครึ่งชีวิตเท่าไหร่นานเท่าไหร่ธาตุขอไข่เนี่ยมีค่าครึ่งชีวิตเท่าไหร่ เพราะว่าค่าครึ่งชีวิตเหล่านี้เมื่อเรารู้แล้วสามารถเอามาใช้ประโยชน์ของธาตุแต่ละชนิดได้นะครับเอาเราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณหาค่าครึ่งชีวิตง่ายๆลูกเป็นการคำนวณนะ ยกตัวอย่างครับ ยกตัวอย่างตัวแรก ธาตุกัมมันตรังสีนะครับ มีน้ำหนัก ยี่สิบ กรัม ยี่สิบ กรัมนะ ตอนแรกไปได้มา ยี่สิบ กรัม เวลาผ่านไป ยี่สิบแปด วัน พบว่าน้ำหนักเหลืออยู่ หนึ่งจุดสองห้า กรัม ถามว่าค่าครึ่งชีวิตมีค่าเท่าไหร่ เราอย่าลืมนะครับว่าคำว่าครึ่งชีวิตเนี่ยคือต้อง อ่า น้ำหนักหายไปครึ่งหนึ่ง แต่จาก ยี่สิบ มาเป็น หนึ่งจุดสองห้า อันนี้ไม่ครึ่งละ แปลว่ามันเกินครึ่ง งั้นเราต้องมาคิดก่อนครับว่าครึ่งชีวิตของมันมีค่าเท่าไหร่ อ่า วิธีคิดง่ายๆครับ เริ่มต้น เริ่มต้นมี ยี่สิบ กรัม ใช่ไหม สุดท้ายเหลือ หนึ่งจุดสองห้า กรัม นักเรียนก็ต้องคิดครับว่าเวลามันสลายตัวทีละครึ่งทีละครึ่งเนี่ย มันใช้ช่วงในการสลายตัวกี่ครั้ง จาก ยี่สิบ หายไปครึ่งหนึ่งก็จะเหลือ สิบ กรัม จาก สิบ กรัมหายไปครึ่งหนึ่งก็จะเหลือ ห้า กรัม ห้า กรัมหายไปครึ่งหนึ่งจะเหลือ สองจุดห้า กรัม และ สองจุดห้า กรัมก็จะเหลือ หนึ่งจุดสองห้า กรัม ทีนี้ในห้วงระยะเวลาทั้งหมดจาก ยี่สิบ มาจนถึง หนึ่งจุดสองห้า เนี่ย มันใช้เวลา ยี่สิบแปด วัน ยี่สิบแปด วันนี่คือเวลาทั้งหมด ถูกไหมฮะ แต่ใน ยี่สิบแปด วันเนี่ย มันเกิดการสลายตัวทั้งหมด สี่ ช่วง สิ่งที่เราจะหาคือเราจะหาครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตก็คือเวลาในแต่ละช่วงที่มันสลายตัว ดังนั้นนักเรียนช่วยตอบครูหน่อยครับว่า เวลาทั้งหมดที่ใช้คือ ยี่สิบแปด วัน ซึ่ง ยี่สิบแปด วันถูกแบ่งออกเป็น สี่ ช่วง ดังนั้นค่าครึ่งชีวิตคิดยังไงครับ นักเรียนก็เอา ยี่สิบแปด ไปหาร สี่ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ด วัน นั่นแปลว่าทุกๆ เจ็ด วัน ไอ้ธาตุกัมมันตรังสีตัวนี้จะสลายตัวทีละครึ่ง ทีละครึ่ง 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 แบบนี้นะครับ อ้าว ลองดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ธาตุกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งมีค่าครึ่งชีวิต แปด วันนะครับ แปด วันนะ ถ้าสารนี้มีจำนวน แปดสิบ กรัม ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเหลือ สองจุดห้า กรัม แปลว่าอะไรครับ ครึ่งชีวิต แปด วัน แปลว่าทุกๆ แปด วันน้ำหนักจะเหลือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักเดิม เราก็มาสตาร์ทที่ แปดสิบ ครับ สลายตัวช่วงที่หนึ่ง เหลือเท่าไหร่ สี่สิบ ช่วงที่สอง เหลือ ยี่สิบ ช่วงที่สาม เหลือ สิบ ช่วงที่สี่ เหลือ ห้า เห็นไหมลดลงทีละครึ่งนะ ช่วงที่ห้า เหลือ สองจุดห้า เอาละ นี่ นี่ปลายทางของเราอยู่ตรงนี้ นี้โจทย์ให้เงื่อนไขมาว่าสลายตัวมีค่าครึ่งชีวิต แปด วันก็คือทุกทุกครั้งที่สลายตัวใช้เวลา แปด วัน แปด วัน แปด วัน เห็นไหม โจทย์อยากรู้ว่าจาก แปดสิบ กรัม ไปจนเหลือ สองจุดห้า กรัม ต้องใช้เวลาทั้งหมดนานกี่วัน ก็มันใช้กี่ช่วง ห้า ช่วง ช่วงละกี่วัน แปด วัน หนูก็เอา แปด ไปคูณ ห้า เอาขอโทษทีครับ แปด ไปคูณ ห้า ใช่ไหมฮะ ตอบใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ วัน ตอบ อ่า อันนี้เป็นการคำนวณ อ่า ของสารกัมมันตรังสี นะครับ การคำนวณหาค่าครึ่งชีวิต อ่ะ สุดท้ายนะครับ สุดท้าย รู้จักโทษมาแล้ว ก็ต้องรู้จักประโยชน์มันด้วยนะครับ จริงๆแล้วธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยมีประโยชน์ต่อชีวิตของมนุษย์เรามาอย่างยาวนาน แต่เราอาจจะไม่รู้แค่นั้นเองนะครับ คุยยกตัวอย่างคร่าวๆที่เราที่เราคุ้นเคยแล้วกันเนาะ อย่างคาร์บอน สิบสี่ อันนี้เป็นธาตุกัมมันตรังสีที่ที่ใช้ประโยชน์อย่างมากในด้านของธรณีวิทยานะครับ หรือด้านของโบราณคดี นั่นก็คือเขาใช้ตรวจหาอายุของวัตถุโบราณ ขุดเจอ ซากไดโนเสาร์ ซากฟอสซิล อยากรู้ว่ามีอายุเท่าไหร่ เขาก็จะไปเปรียบเทียบปริมาณของคาร์บอน สิบสี่ ที่อยู่ในเนี้ยนะฮะว่ามันสลายตัวผ่านมาแล้วกี่ล้านปีอะไรก็ว่าไปนะนั้นคาร์บอน สิบสี่ ใช้หาอายุของวัตถุโบราณได้ หรือนอกจากนี้ยังมีโคบอลต์ หกสิบ นะครับ ใช้เป็นรังสีในการรักษาโรคมะเร็ง ก็คือที่เขาบอกว่าเป็นมะเร็งต้องไปฉายรังสีเนี่ย เขาใช้ตัวโคบอลต์ หกสิบ อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้มานานมากนะในการ ฆ่าเซลล์มะเร็งที่อยู่ในร่างกายนะครับ หรือแม้แต่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้สำคัญมากเลย ยูเรเนียมนะครับ ยูเรเนียมเนี่ยใช้เป็นเชื้อเพลิง ในเตาปฏิกรณ์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ปัจจุบันเทคโนโลยีของประเทศไทยบ้านเรายังไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับ แต่ว่าในต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเขามีการใช้ธาตุยูเรเนียมตัวนี้เป็นแหล่งพลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้า บ้านเรายังใช้พลังงานเขื่อน พลังงานน้ำ พลังงานลม อะไรก็แล้วแต่เขาใช้เป็น บางประเทศนะฮะ อย่างเช่นญี่ปุ่น ใช้เป็นสารกัมมันตรังสี ต้องบอกก่อนว่ายูเรเนียมมีความสำคัญนะ ถ้าใครเคยเรียนวิชาประวัติศาสตร์มาก็จะรู้จักอยู่บ้าง อาจจะไม่รู้จักว่าธาตุตัวนี้ นั่นก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมครับ ที่ มีประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ที่เขามีการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่ไปที่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทำให้ญี่ปุ่นแพ้สงคราม ก็คือใช้ยูเรเนียมเหมือนกัน แต่เป็นยูเรเนียมคนละแบบ แต่ว่าทำให้เกิดกัมมันตรังสีขึ้นมาได้นะ จริงๆแล้วธาตุกัมมันตรังสียังมีประโยชน์อีกหลายอย่าง แต่ครูยกตัวอย่างคร่าวๆสามตัวนี้ มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ ด้านการเกษตร หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย นักเรียนลองไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาวิชาเคมีใน อี พี ที่สิบนะ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายในบทที่สองของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันหัวข้อต่อไป สวัสดีครับ